สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 23 ของการเปลี่ยนแปลงตัวเองใน 30 วัน เรื่องที่จะคุยกันในวันนี้คือเรื่อง ทำสิ่งที่ชอบ ครูอยากชวนคุณมาพูดถึงเรื่อง การทำสิ่งที่เราชอบ เพราะหลายครั้ง เรามัวแต่ทำสิ่งที่ต้องทำ จนลืมไปว่าหัวใจของเราต้องการอะไร ตอนเด็กๆ เราเคยรู้ดีว่าเราชอบอะไร เราชอบวาดรูป ชอบร้องเพลง ชอบเต้น ชอบช่วยคนอื่น หรือแค่ชอบนั่งมองท้องฟ้าเฉยๆ ก็ยังยิ้มได้ แต่เมื่อเราโตขึ้น เสียงของโลกภายนอกเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ สิ่งนั้นทำเงินได้ไหม สิ่งนี้มีอนาคตหรือเปล่า ทำสิ่งที่ปลอดภัยไว้ก่อน แล้ววันหนึ่งเสียงหัวใจของเราก็เงียบลง แต่ข้างในมันยังไม่ตาย มันแค่รอวันที่คุณจะหันกลับมา แล้วฟังมันอีกครั้ง คุณยังจำได้ไหมคะ ครั้งสุดท้ายที่คุณทำอะไรแล้วรู้สึกมีความสุข โดยไม่ต้องพยายาม คือเมื่อไหร่ บางทีมันอาจเป็นตอนที่คุณทำอาหาร ตอนที่คุณปลูกต้นไม้ ตอนที่คุณร้องเพลงในห้องน้ำ หรือแค่ตอนที่คุณได้อยู่ในพื้นที่เล็กๆ ที่คุณรัก สิ่งเหล่านี้คือพลังชีวิต เพราะทุกครั้งที่คุณทำสิ่งที่ชอบ ร่างกายจะผ่อนคลาย หัวใจจะเปิดกว้าง และจิตใจจะกลับมาเบิกบาน หลายคนคิดว่าทำสิ่งที่ชอบต้องเป็นอาชีพ ต้องทำให้สำเร็จ ต้องสร้างรายได้ แต่จริงๆแล้ว การทำสิ่งที่ชอบไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต คุณสามารถเริ่มได้จากช่วงเล็กๆสั้นๆในแต่ละวัน แค่วันละ10นาที แค่หยิบสิ่งที่คุณรักกลับมาทำ เพราะสิ่งที่คุณชอบไม่ต้องใหญ่โต แต่อย่าปล่อยให้มันหายไป บางครั้งการทำสิ่งที่ชอบคือการคืนชีวิต ให้กับหัวใจตัวเอง อย่าเปรียบเทียบความสุขของตัวเองกับใคร สิ่งที่ทำให้คนอื่นมีความสุข อาจไม่ใช่สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขก็ได้ บางคน มีความสุขกับเสียงดนตรี บางคน กับความเงียบ บางคน กับการอยู่คนเดียว บางคน กับการอยู่ท่ามกลางผู้คน ไม่มีแบบไหนผิดเลย จงซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง ทำในแบบของคุณ ช้าแค่ไหนก็ได้ เล็กแค่ไหนก็ได้ ก็ไม่สำคัญ เพราะสิ่งที่สำคัญคือ คุณได้อยู่กับสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข เมื่อคุณเริ่มทำสิ่งที่ชอบ พลังในตัวคุณจะเปลี่ยนไปโดยไม่รู้ตัว คุณจะเริ่มยิ้มมากขึ้น พูดดีขึ้น เข้าใจคนอื่นมากขึ้น และคุณจะกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคน โลกไม่ต้องการให้ทุกคนเหมือนกัน โลกต้องการให้คุณเป็นคุณ และการเป็นตัวเองได้ เริ่มจากการทำสิ่งที่คุณรัก บางทีสิ่งที่เราชอบอาจทำให้เรากลัว กลัวว่าทำได้ไม่ดีพอ กลัวจะถูกหัวเราะ กลัวจะเสียเวลา แต่รู้ไหมคะว่า ความกลัวคือสัญญาณของสิ่งสำคัญ เพราะเรามักกลัวในสิ่งที่มีความหมายสำหรับเรา ถ้าคุณกลัว แปลว่าคุณกำลังเข้าใกล้หัวใจของตัวเอง อย่าหนีความกลัวค่ะ แค่ก้าวเล็กๆไปพร้อมกับมัน เพราะความกล้านั้นไม่ใช่การไม่มีความกลัว แต่มันคือการเลือกทำทั้งที่ยังกลัวอยู่ เมื่อคุณเริ่มทำสิ่งที่ชอบ อย่ามองแค่ผลลัพธ์ แต่จงมองความสุขระหว่างทาง สุขตอนคิด สุขตอนลอง สุขแม้จะผิดพลาด เพราะนั่นคือช่วงเวลาที่หัวใจของคุณได้มีชีวิต ไม่มีใครรู้ว่าเส้นทางจะพาไปถึงไหน แต่ตราบใดที่คุณยิ้มได้ในระหว่างทางที่เดิน นั่นแปลว่าคุณมาถูกทางแล้วค่ะ ถามตัวเองค่ะว่า อะไรคือสิ่งที่ฉันชอบจริงๆ เมื่อได้ยินแล้ว ขอให้คุณเชื่อมั่น และเริ่มต้นจากจุดเล็กๆตรงนั้น การทำสิ่งที่ชอบ ไม่ใช่เรื่องของงาน ไม่ใช่เรื่องของเงิน แต่มันคือเรื่องของหัวใจ เพราะทุกครั้งที่คุณทำสิ่งที่ชอบ คุณกำลังบอกตัวเองว่า คุณมีคุณค่า คุณคู่ควรกับความสุข คุณสมควรใช้ชีวิตที่คุณรัก นี่แหละค่ะ คือความหมายของการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ไม่ต้องรอวันหยุด ไม่ต้องรอพร้อม เริ่มเลยวันนี้ตอนนี้ ทำสิ่งเล็กๆที่คุณชอบ อาจเป็นการเปิดเพลงที่คุณรัก เดินเล่น เขียนบันทึก ปลูกต้นไม้ หรือเพียงแค่ยิ้มให้กับตัวเองหน้ากระจก ทุกสิ่งที่คุณทำจากใจ จะกลายเป็นพลังที่ค่อยๆเติมเต็มคุณ และเมื่อคุณเต็มแล้ว คุณจะเริ่มส่งความสุขนั้นต่อไปยังโลก จงทำสิ่งที่คุณชอบ แม้โลกจะไม่เข้าใจคุณในตอนนี้ เพราะสุดท้ายชีวิตนี้เป็นของคุณไม่ใช่ของใครเลย และเมื่อคุณได้ทำในสิ่งที่คุณรัก หัวใจคุณจะเต้นอย่างมีจังหวะเป็นของตัวเอง เบา สงบ และเปลี่ยนไปด้วยความสุขที่แท้จริง วันนี้เริ่มต้นอีกครั้งนะคะ ด้วยสิ่งเล็กๆที่คุณรัก ถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเก็บไว้ฟัง กดติดตามครู เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด เรื่องราวดีๆในแต่ละวัน ในวันต่อๆไปค่ะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ